ไอ้โน่
ย
ทำไมสนจัง
อ่าดูนะเอาดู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 ความโซนนะคะอะไรหนูจะมาชนเตียงอะแม่ทำไมอีกล่ะนี่ฮะหมูอ้วน อะไรดูอ้าวโมโหให้พี่โคกอีกนะคะคุณแม่แม่จ๋า อ่าดูไล่พี่โคกไล่พี่โคกไล่พี่โคกพี่โคกพี่โคกหนูต้อง speed เต็มที่เลยนะครับพี่โคกฮะ
หกสามหก
อ่ะดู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 
ลบ
นะคะคุณแม่แม่จ๋าดูนะคะ
โอ้ดังกันเลยโอ้เทนะเทนะเอา
อ้าวอ้าว พี่โคกบอกพี่โคกบอกว่าอาหมูอ้วนพี่โคกก็ไม่ยอมเหมือนกันนะหมูอ้วน
ตึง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 
อ่าดูนะคะแม่แม่จ๋าโอ้ย ลูกหลานใครมารับผิดชอบด้วยนะคะกินนมเก่งมากๆค่ะ <laughs> กล้วยอ้อยก็กินเป็นแล้วอ่าใช่นะแม่นันจ๋าลูกหลานใครนะก็อ่าลูกหลานแม่แม่ท่านไหนก็แวะเข้ามานะคะแม่แม่จ๋าอ่ามาดูนะคะมาดูความซนของอาลูกหลานนะคะแม่แม่จ๋าซนมากๆเลยนะคะ
ลุกมาไหม
โอ้ยดูเสียงนะคะคุณแม่จ๋าหางชี้นะหางชี้แล้วนะคะ อ้วนกล้วยอันนั้นยังไม่สุกครับอ้วน เอาไว้ให้สุกก่อนครับผม โอ้พลังเยอะนะแม่แม่จ๋าพลังเยอะมากๆเลยนะคะ
ตู้ยัง
อ่าแม่พาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคุณแม่ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านนะคะคุณแม่แม่จ๋าที่แวะมาป้อนผลไม้หวานๆแม่แตงโมนะคะก็ทำให้หมูอ้วนนะคะก็ดูนะโอ้โอ้โอ้พลังเยอะมากๆเลยนะคะอ้าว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 หนูขึ้นแล้วแม่ก็หนีสิครับผม โอ้ย กระโดดขึ้นมาเร็วมากๆเล
เอาไปใจพุทธ
ยนะคุณแม่จ๋ากระโดดขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะคะ
อืม
โอ้นี่นี่
อืมอืม
โอ้ยเสียงเสียงเสียงอ่ะดู
เออนอนบิ๊กบิ๊กเออบิ๊กไป
มันจะตะโกนนังเต็งเลย
เดี๋ยวบิ๊กไปไหนอ่ะอ่ะ
โอ้ยดูนะคุณแม่จ๋า
อ่าปูที่นอนแล้วลูกนอนวะ
ลูกหลานแม่แม่ท่านไหนเนาะแม่แม่จ๋ามาดูเอานะคะ มาดูความโซนนะคะคุณแม่จ๋าดูนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
จะนอนเปลหรือจะนอนนั่นนี่
<laughs> โอ้ดูนะคุณแม่แม่จ๋า
อ่ะนอนเปลบ่ลูกโอ้นอน นอนนอน
ไหนยังไงเอ่ย
นอนเลย อ่ะเชื่อมเชื่อม
อ่าค่าหญ้ากล้วยอ้อยต้องหาซื้อตลอดค่ะไม่มีนาจะ ค่ะหมูอ้วน อ่าใช่นะคะแม่แม่จ๋าแม่พากับพ่อพจน์ของเราก็อ่าต้องซื้อหญ้านะคะซื้อต้นสับปะรดนะอ้อยกล้วยนะคะเพราะว่าพ่อควานแม่ควานก็ไม่มีที่นะคะสำหรับจะปลูกหญ้าให้น้องนะคะคุณแม่แม่จ๋าโอ้ย
ลายเรือเราเนี่ย
โอ้ยหมูอ้วน อุ้ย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 
เอาวิ่งจูด
โอ้ อ่ามีช้างเด็กตกมันหนึ่งอัตรานะคะแม่แม่จ๋า
ครับ โอ้สองเรียกว่าสอง ช้างตกมันหนึ่งอัต้รา
โอ ย แม่พิมพ์มาดูหลานด้วยค่ะเสพสุดค่ะ อ่ะดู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 นะแม่แม่จ๋า
ผมนี้ก่อน
โอ้ เตียงจะหักหรือเปล่าครับอ้วน
น้อย โมเอ้ย
เตียงจะหักหรือเปล่าครับฮะ
จะไม่ออนไม่ตามเลย โมตามเลย
โอ้ย อ่าสวัสดีแม่น้ำตาลนะคะอ้วนอ้วนหลังเป็นไรครับนี่พอดีก็นะคะเหมือนว่าน้องนะคะจะมีอะไรนะพ่อ สะเก็ดโบ
สเก็ตดาว
อ่าเหมือนน้องจะจะขึ้นสะเก็ดนะคะแม่น้ำตาลจ๋านี่นะคะ
ต้องทายาไว้ก่อน
แม่พาก็เลยทายาให้น้องนะคะ ไม่รู้น้องไปโดนอะไรนะคุณแม่จ๋าเพราะว่าน้องก็ซนมากๆนะคะ
ดูนะครับ
นี่น้องก็ซนแบบนี้เลยนะคะแม่น้ำตาลจ๋าก็น้องนะคะหลังของน้องก็เหมือนว่าจะมีแผลนะคะมีแผลอาเล็กนะคะคุณแม่จ๋าพ่อควานแม่ควานก็เลยทาอาทาแผลให้น้องนะคะ
แบบนี้เลยครับ อ่าก็ความสุขออนหรอเปล่า
โอ้ พลังเยอะนะคุณแม่จ๋าพลังเยอะมากๆเลยนะคะ อ่าหมูอ้วนแม่น้ำตาลมาแล้วอันเสียงหนูหายแล้วนะคะ
ไปอีกแล้ว ไป
แอบแม่น้ำตาลมาแล้วสวัสดีค่ะเกิดจากอะไรคะแม่พา อ่าแม่พาว่าเมื่อตอนที่นะแม่พาเอาดินลง
ถู แน่ดูแน่
ตอนแม่พาเอาดินลงแน่นอนนะคะแม่แม่จ๋าเหมือนว่าน้องอ่าน่าจะโดนรถนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่าน้องวันนั้นก็เล่นแรงมากๆเลยนะคะ
รถกระบะ ข้างๆรถ
เหมือนน้องจะโดนข้างๆรถกระบะนะคะแม่แม่จ๋าก็เลยมีแผลนะก็แผลไม่ใหญ่นะคะคุณแม่จ๋าแผลเล็กนะคะแต่แม่พาก็เลยนะคะทายาให้น้องนะคะ
อาบแล้ว เสื่อมเสื่อมอีกแล้ว
นี่วันที่แม่พาเอาดินมาลงน้องก็เล่นรถกระบะโอแรงนะคะแม่แม่จ๋าก็เลยทำให้น้องมีแผลนะคะ สวัสดีค่ะแม่นาน ตอนเสียงดังได้ยินไหมคะแม่น้ำตาลน่ารักเชียว อ่ะพ่อได้ที่ตักขยะเล่นแล้วเดี๋ยวหักอีกพ่อหักไปอันหนึ่งแล้ว
ตักจะทำอะไร
อ่ะเอาออกเร็วๆพ่อเดี๋ยวหักอีก
เอามาเลย
โอ้สนมากๆนะคะคุณแม่จ๋าอ่ะเอาไว้ข้างในเลยพ่อ อ่ะเดี๋ยวหนูกลิ้งไปฝั่งนู้นเด้อหมูอ้วนอ่ะดูนะคะคุณแม่จ๋าดูนะโอ้ย <laughs> ห้ามหงายหลังไปทางนู้นนะครับอ้วนฮะ
จะให้เล่นทั้งวันเลย
อ่าพ่อควานของเราลากกลับคืนมาก็ลากกลับมาไม่ไหวนะแม่แม่จ๋าเพราะว่าหนักมากๆนะคะ แต่หมูอ้วนของเรามีความสามารถนะคะแม่แม่จ๋า อาลากอ่างน้ำนะคะมาติดกำแพงได้นะคะ
อันนี้อ้อยแม่อ้อยแม่
ค่ะสวัสดีนะสวัสดีพี่น้ำนะคะ ตอนเสียงดังได้ยินไหมคะแม่น้ำตาลโอ้ยโอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว แม่พาเตรียมตัวนะเตรียมตัวหนีนะคะคุณแม่แม่จ๋า
โอเคเลย
เพราะว่าน้องพลังเยอะมากๆเลยนะคะ ก็สวัสดีพี่น้ำนะคะ กวนตีอะละเล็มทองชิมิ เออ
นี่บอก
มีความสุขจริง ทำอะไรอีกละอ้วนดูนะคะแม่แม่จ๋า ทางน้ำหนักๆยังดันไปได้หมูอ้วน
ขนาดพ่อยังดังมาได้
สวัสดีพี่น้ำนะอันไหนไปไหนอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
เดี๋ยวท่อท่อท่อเจ็ดเจ็ด
เล่นอะไรอีกแล้วเอาดู อะไรเอาอะไรไว้ไม่ได้เลยนะคะดูนะคะแม่แม่จ๋าโอ้ย
อันนั้นสายยางไหม
หมูอ้วน โอ้ไหนอ่ะไหนหนูจะเอาอะไรต่อครับ เอาอะไรต่อฮะ ค่ะแม่นันเอบดูอ้วนน้อยร้องค่ะ อ่ะสงสัยเล่นน้ำอิ่มแล้วใช่ไหมอ้วนฮะ หนูไอ้โอ้ยเอาเหล็กอันนั้นออกได้อีกแล้วพ่อนั่นนั่น
อ่ะเลย
อ่ะให้น้องออกมาเลยพ่อ บ่มเกลือมตะก่อน มาเร็วหมูอ้วนมามาเล่นน้ำดีกว่ามาอากาศร้อนๆมาเร็วๆครับ อ่าดูไม่ยอมนะคะแม่แม่จ๋า เล่นแต่กรงที่ห้ามนะคะหมูอ้วนนะคะ อ่ะอ่ะดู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  <laughs> อ่าแม่โมจ๋าแม่โมก็เรียกหมูอ้วนหน่อยครับแม่โม
รีบเลยไปมีความสุขค่ะไป ที่ลูกเล่น
แม่โมบอกว่าหมูอ้วนออกมาเล่นข้างนอกนานๆแม่โมบอกว่าโอ้ยดีเลยนะแม่แม่จ๋าเพราะว่าหมูอ้วนสนมากๆเลยนะคะ เอวก็ไม่มีมีแต่พุงติดพื้นดินแล้วอ้วน <laughs> เสียงร้องน่ารักบาดใจเหลือเกินกรีดกราดเลย สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วๆเลยหมูอ้วน
เดือดเลยเลย
สวัสดีแม่แม่ครับ
อยู่กันแบบนี้
อ่ะดูนะคุณแม่จะอาจจะนั่งเปรย์อ่ะนั่งก็นั่งครับผมอ่ะนั่งครับนั่ง อาจจะนั่งเปลนะคะคุณแม่จ๋า โอ้
โอ้ย พ่อเหนื่อยแล้วนะลูก
<laughs> นี่เสียงร้องน่ารักบาดใจเหลือเกินกรีดกราดแล้วหมูอ้วนสามสิบตะกร้าสุดท้ายค่ะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าแม่ตาด้วยนะคะ ตูดยังกระจานดาวเทียมทักษิณเละ <laughs> อ่าเลอะดูนะคะแม่แม่จ๋า
มึงบอกก็บอกดิ
โอ้ หมูอ้วนเอ้ยหมูอ้วน
โอ้พี่พงเลยเออเว้ย
อาอย่าบอกว่าจะไล่พี่โคกอีกนะครับผมฮะ อ่าดูนะคุณแม่จ๋าวันนี้เป็นอะไรกับพี่โคกละหมูอ้วนเนี่ยฮะ
พี่โก้ทหาร
อ่าวันนี้เป็นอะไรกับพี่โคกทั้งวันเลยนะคะแม่แม่จ๋าอาดู
เออพี่โก้เราส่งใจพี่โก้ไปอืมอืม
พี่โคกบอกว่าวันนี้น้องเป็นอะไรเนาะทำไมมาอาไล่ตลอดเลยอะดูดู อาพ่อ
ขอเสียงก่อนขอเสียงก่อนขอเสียงก่อน
อะก็เสียงก่อนเร็วๆไหนหนูจะเอาออกมาได้หรือเปล่าสายยางนั้นฮะ
เออ อ่ะอ่ะ
อาไหนความสามารถพิเศษโอ้โอ้โอ้
อ่ะ โอ้ในนอนก็ไอลือว่ะ
โอ้น้องไอ้บัดกัดอุตุนะดูนะคะแม่แม่จ๋า <laughs> อะแข่งกันกับพ่อควันหนูไอ้แต่ <laughs> โอ้หมูอ้วนเอ้ยหมูอ้วน โอ้ยเสียงนะแม่แม่จ๋าโอ้ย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  ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมแกล้งพี่โคกทำไมลูก <laughs>
ดูพี่โก้จำดูพี่โก้จำเออ
อ่ะพี่โคกเอาดูนะพี่โคกของเราตั้งหลักโลนะคุณแม่จ๋าพี่โคกบอกตั้งหลักโลหมูอ้วนดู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  โอ้ย เน่เน่
ตบแม่นะลูก
อ่ะดู
ตบแม่
พี่โคก <laughs>